สวัสดีครับพบผม Brighttotech เหมือนเดิมครับ หลังจากที่ห่างหายไม่ได้เจอกันนานครับพอดีตู้ Network ของผมที่ใช้งานมาน่าจะเกือบ 2 ปีแล้วนะครับ ก็จะมีการใช้งาน UPS ร่วมด้วยอยู่แล้วนะครับ เพื่อเวลาไฟดับนะครับก็มีการสำรองไฟนะครับให้อุปกรณ์ Network หรือว่าระบบ IoT อะไรในบ้านต่างๆเนี่ยยังสามารถทำงานได้นั่นเองนะครับแต่ว่า UPS ตัวนี้เป็นตัวที่เก่าแล้วนะครับหลังจากเปลี่ยนแบตไปเนี่ยก็ประมาณปีเดียวนะครับตอนนี้เหมือนรู้สึกว่าแบตจะเสื่อมนะครับก็อาการคือ UPS ไม่สามารถทำการเก็บไฟได้นะครับก็ถึงเวลาได้ Maintenance แล้วนะครับผมจะมาทำการ replace นะครับเปลี่ยนตัว UPS ในตู้ Network ของผมก็เลยจะพาไปดูกันด้วยนะครับว่าตู้ Network ตอนนี้หน้าตาเป็นยังไงบ้างนะครับของผมมีอุปกรณ์อะไรบ้าง แล้วเดี๋ยวไปดูกันนะครับว่า UPS ตัวเก่าเป็นตัวไหน แล้วก็ผมจะเปลี่ยนตัวไหนรุ่นไหนเข้าไปแทนนะครับแต่ตอนนี้เดี๋ยวไปดูเรื่องของการเปลี่ยน UPS กันก่อนครับไปชมกันเลยครับสำหรับตรงนี้นะครับก็จะเป็นในส่วนของตัวตู้ไฟนะครับตัว main ในบ้านนั่นเองก็จะมีลูก circuit ต่างๆนะครับเป็นในส่วนของตัวเบรกเกอร์ในบ้านนั่นเองควบคุมไฟแต่ละชั้นนะครับแต่นี่ไม่ใช่ main หลักของเรานะครับข้างๆเองเนี่ยก็จะมีสายแลนนะครับจากทุกส่วนในบ้านเนี่ยจะรวมมานะครับมาลงตรงนี้นั่นเอง ส่วนตรงนี้จะเป็นในส่วนของตัวกล่องนะครับตัว splice fiber นะครับของผู้ให้บริการนั่นเองแล้วก็ที่เห็นด้านขวาตรงนี้นะครับก็จะเป็นในส่วนของตัวอุปกรณ์ NAS นะครับอันนี้เป็น NAS Synology 1 ตัวนะครับที่ผมใส่ฮาร์ดดิสก์ไว้เอาไว้ทำการ backup ไฟล์รูปนะครับแล้วก็พวก footage ในการตัดต่อนั่นเองนะครับตรงนี้ครับก็จะเป็นในส่วนของตัวอุปกรณ์ที่เป็นZigbee Coordinator นะครับหรือว่า Zigbee Dongle นั่นเองนะครับเอาไว้คุมอุปกรณ์ IoT ที่เป็น Zigbee ในบ้านนะครับก็จะมีเสาอยู่นะครับตรงนี้เองนะครับก็จะต่อมานะครับเข้ากับตู้ Network ตู้นี้นั่นเองนะครับมาดูบนตู้ก่อนนะครับบนตู้ตัวนี้จะเป็นในส่วนของตัวเราเตอร์ผู้ให้บริการนะครับจากทางอันนี้ของ AIS Fiber นะครับก็เป็นกล่อง ONU นะครับที่ต่อจากไฟเบอร์ของผู้ให้บริการมาแล้วก็แปลงออกเป็นแลนนะครับอันนี้ผมทำ bridge mode ไว้นะครับไม่ได้ใช้หน้าที่เป็นเราเตอร์หรือแจก Wi-Fi แต่อย่างใดนะครับก็เอาไปต่อในส่วนของตัวเราเตอร์ส่วนตัวของผมอีกทีหนึ่งนั่นเองนะครับแต่ก็ต้องมีไฟ backup ไว้ให้เขาเวลาที่สมมติไฟบ้านดับเนี่ยก็เน็ตก็จะดับไปด้วยอันนี้ต้องมีไฟสำรองนะครับต่อมาในตู้นี้นะครับอันนี้จะเป็นตู้ network ของผมแล้วนะครับอันนี้เป็นตู้ Interlink เนาะปกติทั่วไปขนาด 6U นะครับก็เปิดมานะครับมาดูกันดีกว่าข้างในมีอะไรบ้างสำหรับข้างในตู้นะครับอันนี้สิ่งที่จะมีก็คือด้านบนสุดเนี่ยก็จะเป็น patch panel นะครับอันนี้สายแลนนะครับจาก network ในบ้านผมทั้งหมดเนี่ยก็จะมาเข้าที่ patch panel ทั้งหมดเลยนะครับแล้วก็มีการใช้สาย patch cord นะครับต่อจาก patch panel เนี่ยเข้าครับมาที่ในส่วนของตัวสวิตช์อีกทีหนึ่งนั่นเองนะครับก็จะผ่านตัวจัดสายต่างๆนะครับตรงนี้นะครับสีขาวๆที่เห็นไฟกระพริบกระพริบอยู่นะครับตัวนี้เป็นสวิตช์นะครับของ Unifi นั่นเองนะครับตัวนี้เป็นสวิตช์ PoE นะครับ4พอร์ตนะครับและอีก4พอร์ตเป็นพอร์ตแลนนั่นเองครับมีการ manage จัดการ VLAN แล้วก็4พอร์ตซ้ายเนี่ยผมจะทำการจ่ายไฟนะครับให้กับตัวกล้องวงจรปิดในบ้านนะครับแล้วก็อุปกรณ์ IoT ต่างๆด้วยนั่นเองนะครับก็มีการใช้งานอยู่นะตอนนี้นะครับแล้วก็ที่เหลือพอร์ตแลนด้านขวาเนี่ยก็จะทำการเสียบเข้ากับอุปกรณ์ network ในบ้านนะครับเช่นคอมนะครับหรือว่าตัวนี้นะครับด้านข้างเขาเลยนี่อันนี้ก็เป็นในส่วนของตัวคอมพิวเตอร์1ตัวนะครับเป็น mini PC นะครับตัวนี้เป็น Intel NUC 11 นะครับก็เป็นในส่วนตัว Mini PC ที่เราเนี่ยทำการต่อเข้า Network ภายในบ้านนะครับ ตัวนี้รันเป็นในส่วนตัวเซิร์ฟเวอร์ให้กับตัว Home Assistant นะครับใช้ในการ manage นะครับ control ในส่วนตัวระบบ IoT ในบ้านทั้งหมดนั่นเองนะครับอันนี้สำคัญมาก ๆ เลยนะครับ แล้วก็สังเกตสาย USB เนี่ยก็จะต่อไปกับตัวอุปกรณ์ที่เป็น Zigbee Dongle ตรงนู้นด้วยนะครับ เพราะฉะนั้นตู้นี้สำคัญมาก ๆ นะครับ ที่เหลือด้านล่างก็จะเป็นในส่วนตัว rack PDU นะครับ ก็คือเป็น rack จ่ายไฟปกตินะครับ เสียบปลั๊กให้กับอุปกรณ์ในตู้นี้ทั้งหมดเลยนะครับ อันนี้ก็จะเป็นอุปกรณ์ Network ทั้งหมดนะครับภายในตู้นี้นะครับ ตัวนี้เนี่ยหลักๆจะเป็นตู้ Access นะครับ เพราะว่าสังเกตว่าจะไม่มีเราเตอร์ของผมอยู่นะครับที่เป็นตัวหลักนะครับ ตัวนี้เองผมเอาเราเตอร์หลักไปไว้อีกชั้นหนึ่งครับชั้น3นะครับ ให้ตู้นี้เนี่ยเป็นแค่ตู้สำหรับ Access นะครับสำหรับ Switch Access ตรงนี้เท่านั้นเองนะครับ หรือว่าตัวสาย Patch Panel นะครับ ตัวนี้ที่ผมพูดถึงเนี่ยก็คือในส่วนของตัว Unifi D Machine Special Edition นะครับหรือว่าตัว UDMSE นั่นเอง ตัวนี้เป็น Router Gateway ตัวหลักเลยนะครับที่เอาไว้คุม Network ภายในบ้านทั้งหมดนั่นเองนะครับก็จะรับลิงก์นะครับเป็น LAN เนี่ยมาจากตัว ONU ของผู้ให้บริการนะครับที่ผมชี้ข้างล่างเมื่อกี้นะครับขึ้นมาเข้านี่ก็จะเป็นสาย LAN ต่อออกไปที่สวิตช์ด้านล่างเมื่อกี้นั่นเองนะครับแล้วก็มีจ่ายออกไป PoE นะครับในส่วนตัวอุปกรณ์ Access บางส่วนด้วยนะครับสำหรับตัว Gateway ตัวนี้นะครับ เรามาดูข้างๆกันดีกว่านะครับ อันนี้ก็จะเป็นด้านในตู้ Network ของผมนะครับ สังเกตว่าจะมีตัวนี้นะครับอยู่นะครับ ตัวนี้คือ UPS ตัวเก่ามากๆของผมแล้วนะครับ จากสีขาวตัวนี้ไปสีเหลืองแล้วนะเพราะว่ามันร้อนนะครับ สังเกตว่ายัง on ใช้งานได้นะครับ แต่ว่าถ้าเกิดว่าเราถอดปลั๊กปุ๊บดับทั้งตู้นะครับ เพราะว่าตอนนี้แบตเสื่อมแล้วเรียบร้อยนะครับ หลายๆคนนะครับอาจจะเข้าใจนะว่าตัว UPS เนี่ยมันก็คือเราซื้อตัวอุปกรณ์ทีเดียวเนี่ยก็ใช้งานได้ยาวๆนะครับ ก็ว่าถ้าเกิดว่าแบตเสื่อมก็เปลี่ยนแบตอย่างเดียวนะครับ แต่ว่าถ้าเกิดรุ่นมันเก่ามากๆใช้งานมานานระดับ 5-6 ปีอะไรแบบนี้นะครับ ก็แนะนำให้เปลี่ยนตัว UPS ด้วยไปเลยนะครับ เพราะว่าเดี๋ยวนี้การเปลี่ยน UPS ตัวใหม่ทั้งตัวกับการเปลี่ยนซื้อแค่แบตเตอรี่มาเปลี่ยนเนี่ยราคาเริ่มไม่ได้ต่างกันเยอะนะสำหรับเกรดเริ่มต้นนะครับสำหรับการใช้งานในบ้านนะครับ เพราะว่าอะไรนะครับ เพราะว่าตัว UPS เองเนี่ยก็จะมีในส่วนตัวอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์ข้างในนะพวก charge controller ต่างๆเนี่ยถ้าเกิดว่าใช้งานร้อนนะครับแล้วก็มีอายุการใช้งานนานจะเสื่อมนะครับผลก็คือตัว charge controller นะครับพวกนี้เนี่ยในการควบคุมในการจ่ายไฟชาร์จไฟให้แบตเตอรี่ให้มันอยู่ในปริมาณที่กำลังดีเนี่ยมันมีประสิทธิภาพที่ลดลงนะครับสาเหตุตรงนี้จะทำให้แม้เราจะเปลี่ยนแบตลูกใหม่ไปก็ตามเนี่ยมันก็จะเสื่อมไวมากยิ่งขึ้นนะครับเพราะว่า charge controller ทำงานได้ไม่ดีเหมือนเดิมตั้งแต่เราซื้อมาแรกๆนั่นเองนะครับอันนี้ก็เป็นเหตุผลว่าทำไมต้องเปลี่ยน UPS ทั้งลูกนะครับอันนี้ผมจะมาเปลี่ยนเอาตัวนี้ออกนะครับแล้วก็ใส่ UPS ตัวใหม่เข้าไปนั่นเองเพราะว่า UPS ตัวนี้ก็จะต่อกับให้กับปลั๊กรางนะครับตัว PDU rack ตรงนี้ทั้งหมดในตู้นี้นั่นเองนะครับซึ่งสำหรับตัว UPS รุ่นที่ผมทำการเปลี่ยน replace แทนของเก่าเนี่ยก็จะเป็นในส่วนของตัว UPS นะครับจากแบรนด์ตัว CyberPower นะครับซึ่งตัวนี้เป็น UPS ในรุ่นตัว Value Pro นะครับเน้นความคุ้มค่านะครับตัวนี้เป็น UPS แบบ Line Interactive นั่นเองนะครับแล้วก็ในส่วนของตัวขนาดเนี่ยตัวของ UPS ตัวนี้ผมใช้เป็นขนาด 1000 VA นะครับหรือว่าถ้าใช้งานโหลดจริงๆเนี่ยก็คือแนะนำใช้งานกับโหลดไม่เกิน 550 วัตต์นั่นเองครับตัวนี้
ตอนนี้ผมก็ได้ทำการติดตั้งนะครับ UPS ใหม่เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับอันนี้คือตัว CyberPower นะครับ Value Pro นะครับผมแล้วก็ทำการเสียบปลั๊กนะครับเข้าตู้ Network เรียบร้อยแล้ว อันนี้ก็คือรูปร่างหน้าต่างตัว CyberPower นะครับเสียบไฟจากนะครับตัวเต้ารับนะครับจากตู้ main เนี่ยเข้าให้แล้วนะครับแล้วก็ต่อนะครับในส่วนตัวเอา power out นะครับเสียบสายนะครับจากตัว PDU rack เนี่ยเข้าที่ตัวนี้แหละนะครับเพื่อจ่ายไฟให้ตู้ rack ทั้งหมดนะครับ อันนี้ก็สามารถกดเปิดได้เลยนะครับ ก็เดี๋ยวมาเปิดดูกัน เปิดสวิตช์นะครับนี่ก็จะรับไฟจากตัวนี้แล้วครับ เดี๋ยวสักพักโหลดก็จะขึ้นมานะครับ ในตู้ครับไฟติดเรียบร้อยนะครับ แล้วก็ไฟนะครับตัว Surge Protection ก็ขึ้นด้วยติดด้วยนะครับ เพราะว่าอันนี้ก็จะมี ground นะครับตาม standard ปกติเลยนะครับ มีขึ้น ground protection ด้วย ตอนนี้อุปกรณ์ก็จะมีการโชว์ว่า estimate เวลา run time อยู่ที่ประมาณ4-7 นาทีนะครับ ก็สวิงอยู่เพราะว่าตู้เริ่มมีโหลดแล้วนะครับ ก็ไฟมันยังชาร์จ UPS ไม่เต็มนะครับ เพราะว่าเพิ่งติดตั้งใช้งานนั่นเอง ติดตั้งทิ้งไว้สักพักแล้วเดี๋ยวมาดูกันอีกทีว่า
ครับตัว UPS เนี่ยจะสามารถ backup ไฟนะครับถ้าเกิดว่าเราใช้งานแบบ half load นะครับหรือว่าใช้งานโหลดครึ่งหนึ่งครับของตัว UPS เนี่ยก็จะสามารถที่จะ stand by อยู่ได้ประมาณ 9 นาทีถึง 10 นาทีนั่นเองนะครับแต่ถ้าเกิดว่าเราใช้โหลดน้อยกว่านี้ก็อาจจะอยู่ได้นานกว่านี้นั่นเองนะครับตัวนี้เนี่ยด้านหลังนะครับก็จะมีส่วนตัวพอร์ตนะครับสำหรับทำการให้เสียบปลั๊ก outlet เนี่ยไปทำการใช้งานนะครับทั้งหมด 3 พอร์ตด้วยกันนะครับซึ่งสำหรับตัวพอร์ต outlet 3 พอร์ตนี้นะครับก็มีในส่วนของตัว Surge Protection มาให้ด้วยนะครับแล้วก็ตัว UPS รุ่นนี้เนี่ยก็คือมีการใส่ตัวของเทคโนโลยีตัว AVR มาในตัวนะครับหรือว่าในส่วนของตัว voltage regulation นั่นเองนะครับในการปรับแรงดันไฟนะครับในส่วนของตัวค่า voltage นั่นเองนะครับสมมติว่าบ้านเรานะครับได้ไฟจากการไฟฟ้ามาไม่นิ่งนะครับสมมุติว่าตาม standard 220 โวลต์ 230 โวลต์นะครับแต่ว่ามันไม่นิ่งขึ้นขึ้นลงลงเนี่ยก็คือเหมือน voltage มันแกว่งนะครับมันก็จะทำให้อุปกรณ์ไฟฟ้าต่างๆ บางตัวเนี่ยอาจจะมีปัญหานะครับหรือว่าเสื่อมไวนั่นเองนะครับตัวนี้ก็จะมีในส่วนตัว volt regulation มาทำการปรับ balance นะครับมีการ balance ในส่วนของตัว voltage ไฟให้มันนิ่งขึ้นนั่นเองนะครับก็ built in ใส่มาให้เลยเพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่าเราต่อในส่วนของตัวอุปกรณ์ไฟฟ้าหลังจาก UPS ตรงนี้ไปนะก็จะได้ความนิ่งความเสถียรของตัวไฟมากยิ่งขึ้นนั่นเองนอกเหนือจากการ backup ไฟนะครับแล้วก็เพิ่มเติมเนี่ยที่เหลือก็จะมีส่วนของตัวพอร์ตที่เป็นพอร์ต LAN นะครับเขาก็จะมีให้เราเสียบ LAN in out นะเพื่อทำการกรองในส่วนของตัว Surge Protection ให้ด้วยนะครับพอร์ตเพิ่มเติมอีกเนี่ยก็จะมีในส่วนของตัวพอร์ต serial นะครับเอาไว้ทำการต่อนะครับดึงค่าไปทำการใช้งานนะมอนิเตอร์ในส่วนของตัว UPS ตัวนี้ได้นะครับก็มีพอร์ตในส่วนของตัว USB นะครับที่เป็น serial เหมือนกันนี่แหละสามารถทำการต่อเข้าคอมพิวเตอร์ได้นะครับซึ่งตัว UPS รุ่นนี้เนี่ยเขาก็มีในส่วนตัวซอฟต์แวร์นะครับตัว Power Plant เนี่ยให้โหลดนะครับใช้งานได้นะครับสามารถเปิดในคอมและเสียบ USB จากตัว UPS เนี่ยเข้าคอมเนี่ยเราสามารถที่จะทำการมอนิเตอร์นะครับค่าของตัว UPS หรือว่าในส่วนตัวการ config ตัว UPS ได้นั่นเองนะครับตัวนี้มีซอฟต์แวร์ร่วมด้วยตัวรูปหน้าตาเนี่ยด้านหน้าของตัวอุปกรณ์นะครับมีในส่วนของตัว panel นะครับเป็น LED นะหน้าจอเนี่ยที่สามารถที่จะดูสถานะการทำงานได้นะครับจะมีการโชว์โหลดนะครับของตัว UPS นะครับโชว์ในส่วนของตัวค่า voltage นะครับที่ไฟที่เราได้มานั่นเองนะครับแล้วก็โชว์ในส่วนของตัวเปอร์เซ็นต์ของแบตเตอรี่นะครับที่เหลืออยู่นะครับว่าเหลืออยู่กี่เปอร์เซ็นต์นั่นเองนะครับอันนี้ก็เป็นหน้าจอนะครับแสดงผลเป็น LED สามารถดูค่าได้ แล้วก็มีปุ่มในการที่จะเปิดปิดหรือว่าปรับตั้งค่านั่นเองนะครับ2ปุ่ม ซึ่งสิ่งที่เขาให้มาทั้งหมดเนี่ยก็ถือว่าครบแล้วนะครับกับตัว UPS ที่ราคาเนี่ยอยู่ประมาณ 3-4,000 บาทนะครับตัวนี้แล้วแต่ขนาดที่เราเลือกซื้ออย่างตัวรุ่นนี้ที่ผมใช้งาน 1,000 VA เนี่ยก็ราคาอยู่ประมาณ 3,000 กลางๆเกือบ 4,000 นะครับประมาณนี้แล้วแต่ร้านที่เราเลือกซื้อนะครับอันนี้ก็เป็นรายละเอียดทั้งหมดนะครับของตัว UPS ที่ผมเลือกนำไปเปลี่ยนใช้งานนะครับในส่วนของตู้ Network ภายในบ้านของผมนั่นเองนะครับตรงนี้ก็ต้องหมั่นเช็คหมั่นรักษานะครับในส่วนของตัวอุปกรณ์ UPS ไว้ด้วยนะครับถ้าเกิดว่าเสื่อมแล้วก็ต้อง Maintenance ไม่ว่าจะเป็นการเปลี่ยนแบตนะครับหรือว่าเปลี่ยนตัวอุปกรณ์ไปเลยนั่นเองนะครับเพื่อให้อุปกรณ์ UPS ยังสามารถทำงานได้อยู่นะครับเวลาที่เราต้องการใช้งานมันเช่นไฟตกไฟดับไฟกระชากแบบนี้นะครับซึ่งในไทยเองก็มีเหตุการณ์แบบนี้เกิดอยู่แล้วนะครับที่โดยเฉพาะหน้าฝนอันนี้ต้องมีการใช้งานได้อยู่ไหมซึ่งอันนี้เป็นเรื่องสำคัญมากกับบ้านที่เริ่มมีระบบครับในส่วนของตัว IoT หรือการควบคุมผ่าน Wi-Fi เนี่ยเข้ามาเกี่ยวข้องนั่นเองนะครับเดี๋ยวคลิปต่อไปเนี่ยผมจะมาทำการอัปเดตนะครับในส่วนของตัวระบบ Network ในบ้านของผมนะครับหลังนี้นะครับหลังจากที่อัปเกรดไปรอบที่แล้วนะครับใช้ Unifi ทั้งระบบเดี๋ยวจะมาอัปเดตกันด้วยในคลิปต่อไปว่าระบบ Network ในบ้านผมตอนนี้เป็นยังไงบ้างสุดท้ายนี้ถ้าเกิดว่าใครดูคลิปนี้นะครับแล้วก็สนใจในส่วนของตัว UPS ตัวที่ผมเปลี่ยน replace แทนของเก่าไปนะครับก็ตัวนี้เป็นแบรนด์ของตัว CyberPower นะครับก็สามารถที่จะทำการกดลิงก์วาร์ปการซื้อใต้คลิปนี้เลยผมจะทิ้งไว้ให้ใน description ครับก็ถ้ากดไปเนี่ยถามว่าเป็นยังไงครับก็คลิปนี้ก็ต้องบอกว่าทาง CyberPower นะครับส่งให้ผม test ทดสอบลองใช้งานแล้วผมว่ามัน work โอเคคุ้มค่าผมก็เลยเอามาเปลี่ยนนะครับใช้แทนในบ้านเลยนะครับก็ถ้ากดลิงก์วาร์ปการสั่งซื้อก็เหมือนเป็นการช่วยสนับสนุนช่องผมไปในตัวด้วยนั่นเองนะครับสำหรับวันนี้ไบร์ทขอลาไปก่อนอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ผมด้วยนะเพื่อจะได้เพิ่มช่องทางการติดตามกันไว้แล้วเดี๋ยวมีคลิปใหม่ๆเนี่ยก็จะได้ติดตามกันไว้นะครับวันนี้ไบร์ทขอกราบตัวลาไปที่เพียงเท่านี้ครับไว้เจอในคลิปต่อไปครับสวัสดีครับ